พรีวิวฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ โดยจิ๊กโก๋กาบอล
และผมชิมมี่กาบอลครับ
ก่อนจะไปพรีวิวกันนะครับ เราไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อค่ำคืนนี้ที่ผ่านมาก่อนนะครับ ที่เราให้ไป ห้า ตัวครับ ใครตามก็สุขสมหวังกันไปนะครับ ฟุตบอลวันนี้ที่ แปด นี้จิ๊กโก๋คัดฟุตบอลเด็ดๆมาไว้ทั้งหมด ห้า คู่ครับ สี่ คู่เป็นฟุตบอลยูโรและ หนึ่ง คู่เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกก่อนเลยครับ เป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับ จอร์เจียเปิดบ้านพบกับสเปนครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่สเปนบุกมาต่อที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับ สูงต่ำราคาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ อัตราราคาพูเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์ นะครับ ราคาเสมออยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ และอัตราทีมเยือนชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับ
ไปดูตารางคะแนนกันก่อนนะครับสำหรับคู่นี้จอร์เจียกับสเปน จอร์เจียนี่อยู่อันดับที่สองนะครับ แข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้แค่สามลูกเสียไปสี่ครับมีสี่คะแนน ส่วนสเปนนะครับอยู่ที่สี่แข่งน้อยครับแข่งไปเพียงแค่สองชนะไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งยิงได้สามลูกเสียไปสอง มีสามคะแนนครับผม ผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับจอร์เจียนะครับดีแปลกตาเลยถึงแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยจะแพ้สกอตแลนด์มา สองศูนย์ นะครับแต่สิบนัดหลังสุดของพวกเขาชนะไปถึงหกแพ้ไปสองทำกำไรไปถึงหกนัดเสียไปสี่สูงหกต่ำสี่เช่นกันนะครับส่วนผลงานในบ้านของจอร์เจียนะครับนัดล่าสุดยานอร์เวย์ไปได้หนึ่งต่อหนึ่งนะครับในบ้านสถิติค่อนข้างดีนะครับยังไม่แพ้ใครมาเจ็ดนัดติดชนะไปห้าเสมอไปสองและทำกำไรไปถึงหกครั้งนะครับจากเก้านัดแต่ในบ้านต่ำมากกว่าสูงนะครับต่ำไปหกสูงไปสองสำหรับผลงานผู้มาเยือนนะครับสเปนนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับโครเอเชีย ศูนย์ศูนย์ นะครับโดยผลงานสิบนัดล่าสุดของเขาชนะไปห้าเสมอสามแพ้สองทำกำไรไปสี่จากสิบนัดสูงห้าต่ำห้าครับผลงานการไปเยือนสิบนัดทำกำไรไปเพียงสองครั้งจากสิบนัดและสูงสี่ต่ำหกโดยห้านัดไปเยือนล่าสุดของพวกเขาทำกำไรไม่ได้เลยนะครับและต่ำติดกันสามนัดผลงานทีมเยือนตอนนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะครับสเปน
มาดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังราคา หนึ่งจุดห้า ของทั้งคู่นะครับ จอร์เจียนะครับเล่นราคา หนึ่งจุดห้า นี้นะครับ สามครั้งล่าสุดกำไรไปหนึ่งเสียไปสองนะครับ ส่วนสเปนนะครับเล่นราคา หนึ่งจุดห้า กำไรสองเสียสาม โดยสองครั้งล่าสุดพวกเขาเสียรวดนะครับ สูงต่ำราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับ จอร์เจียสูงหนึ่งต่ำสองนะครับ ส่วนสเปนสูงสองต่ำสามนะครับ นัดต่อไปของทั้งคู่นะครับ จอร์เจียจะบุกไปเยือนนอร์เวย์ในอีกสี่วัน ส่วนสเปนจะเล่นในบ้านพบกับไซปรัสนะครับ ไปดูผลงานสถิติทั้งสองทีมที่พบกันนะครับสถิติแพ้ชนะสเปนดีกว่าเยอะครับ ห้า ห้านัดหลังสุด สเปนชนะไปสี่แพ้ไปหนึ่ง โดยนัดล่าสุดเจอกันนะในบ้านสเปน สเปนกดชนะไปได้ สี่ประตูต่อศูนย์ครับ แต่ ห้า ครั้งที่เจอกันนะครับ จอร์เจียเป็นฝ่ายทำเงินไปถึง สี่ ครั้งครับ แต่ถ้าบ้านจอร์เจีย สอง ครั้ง จอร์เจียทำอะไรไปได้ทั้ง สอง ครับครับ โดยสเปนชนะแต่ไม่ขาดครับ ไปดูความพร้อมของเกมกันนะครับ สภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับ จอร์เจียของวิลลี่ไซยอนในแบ็คขวาอดีตของเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นเทรนเนอร์และเป็นโค้ช จะไม่มีโอตานะครับ คาคาบัสเซ่นะครับ แล้วกับลูก้าโคโซซิวิลี่นะครับ สองกองหลังอย่างไรก็ตามนะครับ กลุ่มกำลังที่เหลืออยู่ถือว่าดูดีนะครับ ตัวเก่งของเขานี่ คาวิซ่าคาวัตเคเลียจากนาโปลีถูกไหมถูกไหม
กู กูก็ ก็ลุ้นพูดยากจริงๆชื่อมันเรียกสิบครั้งไม่ติดปากเลย
อ่า คาวัตเคเลียก็พร้อมเป็นตัวหลักในการทำเกมรุกนะครับ
เออ
ส่วนเจอเกสมิคาลตัสเซ่จากอาร์เจก็คอยช่วยเหลือนะครับ ส่วนสเปนนะครับอยู่อันดับสี่ของกลุ่มก็จริงนะ แต่พวกเขาเตะน้อยกว่าจ่าฝูงกลุ่มถึงสองนัดเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากพวกเขาเพิ่งไปเล่นฟุตบอลเนชั่นลีกนะ นัดชิงนะ
อืมจะเป็นแชมป์ด้วย
แล้วเขาก็เป็นแชมป์นะครับ ล่าสุดเซอร์ไพรส์ในการเรียกตัวยามาลมิดฟิลด์ดาวรุ่งในวัย สิบหก ปีเข้ามาติดทีมชุดนี้ครับ
ติดแล้วเหรอ
โอ้โห ติดเด็กอายุ สิบหก ติดครั้งแรกด้วยแล้ว
นี่
โอ้โห เราไม่ต้องเล่นเยาวชนด้วย เรียกมาติดชุดใหญ่เลย
นี่ถ้าลงนี่จะกลายเป็นว่าน้อยที่สุดมั้งตอนก่อนหน้านี้มันเป็นกาบี้อ่ะ
ใช่
โอ้โหดว่ะเด็กนี้ อ่ะ
ส่วนผู้เล่นตัวหลักๆ ก็เป็นผู้เล่นที่มีความดีจากสโมสรไม่ว่าจะเป็นโรดี้ กาบี้ ดานิเอล โอโม และอัมโรโมราต้านี่พร้อมลุยและพร้อมลงสนามทุกคนนะครับ
อ่ะคู่นี้พี่โกว่าไง
คู่นี้ครับถึงแม้สเปนนะครับจะเตะมาน้อยกว่าเล่นมาเพิ่งสองนัดเองนะครับ แต่เขาเล่นไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งโดยผลงานที่เขาแพ้นะเขาบุกไปแพ้สกอตแลนด์นะครับที่บ้านของสกอตแลนด์ไปสองประตูต่อหนึ่งนัดนี้เป็นโอกาสอันดีที่เขาจะคืนฟอร์มและเก็บชัยชนะเพื่อไล่ตี้จี้จ่าฝูงอย่างสกอตแลนด์นะครับเรทเปิดมาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่คิดว่าราคานี้นะครับคิดว่าสเปนน่าจะทำได้เพราะว่า จอร์เจียถึงแม้อยู่อันดับสองเขาก็ต้องเปิดเกมรุกเพราะเขาต้องการแต้มเหมือนกันนะครับเรียกว่าถ้าอยากเข้ารอบก็ต้องมีแต้มจากสเปนแต่ถ้าเปิดเกมรุกมากๆอาจจะเข้าทางสเปนที่จังหวะสวนกลับและจังหวะคมในเกมรุกที่มีมากกว่ายังไงคิดว่าสเปนน่าจะมีสองตุ่มครับคิดว่าต่อสเปนไม่ได้เลยครับ
แต่จอร์เจียมันยิงน้อยด้วยสามนัดได้ยิงได้ลูกเดียวเองเสียไปถึงสี่
ใช่ครับอ่าแถมนิดนึงครับคู่นี้เตะเร็วนะครับเวลาห้าทุ่มตรง <laughs> บอกไว้ก่อน
โอเคได้เลย
ไปกัน ไปกันต่อที่คู่ที่สองนะครับเป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกนะครับสายเดียวกับสเปนเมื่อคู่เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับไซปรัสนะครับเปิดบ้านพบกับสกอตแลนด์เตะเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับสกอตแลนด์ช่วงนี้ฟอร์มดีบุกมาต่อในราคาอัตรา หนึ่งจุดห้า ถือว่าสูงทีเดียวนะครับสูงต่ำนะครับของเกมราคาอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับอัตราราคาพูลหนึ่งคูณสองนะครับเจ้าบ้านชนะอยู่ที่อัตรา เจ็ดจุดห้าศูนย์ ทีมเยือนชนะอยู่ที่ราคา หนึ่งจุดสามหนึ่ง อัตราเสมออยู่ที่ราคา สี่จุดหกศูนย์ ครับ
ส่วนตารางคะแนนนะครับสกอตแลนด์นี่ฟอร์มอย่างโหดเลยดุทีเดียวนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งแข่งไปแล้วสี่นัดชนะรวดนะครับยิงได้ถึงเก้าลูกเสียไปแค่หนึ่งมีสิบสองคะแนน ส่วนไซปรัสนะครับที่โหลนะครับแข่งไปแล้วสามนัดแพ้รวดนะครับยิงได้สองลูกแล้วก็โดนถลุงไปถึงแปดนะครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมก่อนนะครับ ไซปรัสเนี่ยผลงานค่อนข้างจะโอ้โหบรรลัยเลยนะครับโดยนัดล่าสุดแพ้นอร์เวย์ไปถึง สามหนึ่ง โดยสิบนัดโดยรวมของพวกเขานะครับแพ้ไปหกชนะไปสองครับทำกำไรได้สี่จากสิบแต่สูงไปถึงแปดนะครับจากสิบนัดโดยห้านัดหลังสุดสูงรวดผลงานเมื่อเป็นเจ้าบ้านของไซปรัสนะครับล่าสุดก็แพ้จอร์เจียมา สองหนึ่ง นะครับโดยเก้านัดในบ้านแพ้ไปห้าชนะไปสองทำกำไรได้เพียงแค่สามจากเก้าครั้งนะครับและสูงสามต่ำห้า สองนัดล่าสุดในบ้านนี่เสียหมดนะครับ ไปดูผลงานของสกอตแลนด์จ่าฝูงนะครับ นัดล่าสุดนี้เปิดบ้านชนะจอร์เจียไป สองศูนย์ นะครับต้องยอมจริงสกอตแลนด์ช่วงนี้ฟอร์มโหดมากสิบนัดเนี่ยชนะไปถึงเจ็ดแพ้ไปสองโดยทำกำไรไป
ใช่
ถึงเจ็ดจากสิบนัดเลยนะและก็สูงเจ็ดต่ำสี่ซึ่งสี่นัดล่าสุดสูงหมดนะครับแต่ถ้าผลงานการเป็นทีมเยือนของสกอตแลนด์เนี่ยล่าสุดเอาบุกไปชนะนอร์เวย์ได้เนาะ สองหนึ่ง แล้วก็เก้านัดล่าสุดทำเงินไปห้าจากเก้าครั้งนะครับแล้วก็สูงห้าต่ำสี่ครับ
ไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังนะครับ แต่นี้ราคามันขึ้นมา หนึ่งจุดสอง อ่า หนึ่ง ลูกควบลูกครึ่งนะครับ ไซปรัสทำเงินได้เพียงสองเสียสามนะครับ สกอตแลนด์นะครับ สถิติครั้งเดียวและทำเงินไปนะครับ สำหรับราคา หนึ่งจุดสองห้า ส่วนราคาสูงต่ำนะครับ ราคา สองจุดห้า ไซปรัสสูงสามต่ำสอง สกอตแลนด์สูงหนึ่งต่ำสี่นะครับ สำหรับราคานี้ก็ถือว่าผลงานสกอตแลนด์ถ้ามาเล่นราคา สองจุดห้า นี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนมากจะออกต่ำนะครับ ไม่ค่อยออกสูง ไปดูโปรแกรมนัดต่อไปของทั้งสองทีมนะครับ สำหรับไซปรัสนะครับ จะบุกไปเยือนสเปนในอีก สี่ วันต่อมานะครับ ส่วนสกอตแลนด์นะครับ จะเล่นกระชับมิตรเจอกับอ่าอังกฤษนะครับ โอ้โห นี่เป็นดาร์บี้แมตช์เลยของสหราชอาณาจักรนะครับ
แล้วก็อีกเดือนหนึ่งก็
โดยจะพบอังกฤษในสี่วันนะ
โอ้โหแล้วอีกเดือนหนึ่งไปเจอสเปนนะโอ้โหคุณ
ใช่ใช่เยือนสเปน นัดนี้ต้องชนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์กัน
อืม อ่าโอเคไป
เราไปดูผลงาน Head to Head ก่อนนะครับ Head to Head เจอกันมาทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ ไซปรัสโดนอัดหมดเลยครับ แต่สกอร์สูงทั้ง สี่ ครั้งเลยนะครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับ ไซปรัสนะครับ <laughs> ชื่อก็มันตอบชื่อแตกนะครับ แล้วก็ห่วยแตกสมราคาครับ บ๊วยลีกเสียจริงๆนะครับ สำหรับทีมของเตมูเคสบายา นี่ก็อดีตนักเตะดังนะ
อืมจากนิวคาสเซิลเนี่ย
เตมูเคสบายานะ
เด็กนิวคาสเซิลเก่า
ใช่ใช่ ด้วยการแพ้รวดยังไม่มีเลยสักแต้มเดียว ส่วนผู้เล่นก็ไม่มีตัวเจ็บนะครับ ไปดูสภาพความพร้อมสกอตแลนด์นะ ผลงานของเขาช่วงนี้ร้อนแรงเกินต้านสุดๆไปเลยนะ สำหรับลูกทีมของสตีฟคลาร์กนะครับ เก็บ สิบสอง แต้มเต็มจาก สี่ คะแนนนะครับ สกอตแม็กโทมิเนย์นักเตะค่าตัว สี่สิบห้า ล้านปอนด์ฟอร์มดีกับทีมชาติครับ นัดนี้ก็ไม่น่าพลาด น่ามีโอกาสสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็คาลัมแม็กเกเกอร์จากเซลติกที่ทำไป สอง ประตูในนัดล่าสุดก็น่าจะได้ลงนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งบิลลี่กินมัวนะครับ กองกลางที่กำลังโชว์ฟอร์มเทพต้นสกัดอย่างไบรตันคอยไล่บอลช่วยแดนกลาง แดนหน้าจะยังมีเจมส์แม็กกลินนะครับ จากแอสตันวิลล่าขึ้นมาเป็นกองหน้าอีกครั้งนะครับ
ถ้าสังเกตตัวหลักๆที่พูดมาเมื่อกี้นะของสกอตแลนด์นี่โชว์ผลงานในในลีกก็คือในพรีเมียร์ในดีหมดทุกตัวเลยนะยกเว้นสกอตแม็กทอมิเนในลีกไม่ค่อยได้ลงแต่ในทีมชาตินี่โคตรเทพอ่ะไปวิเคราะห์กัน
ยังไม่ค่อยได้เล่น ใช่ ไปดู สกอตแลนด์นะครับ ถ้าเล่นชนะนัดนี้นัดต่อไป พวกเขาเจองานหนักถูกต้องบุกไปเยือนสเปนนะครับ มันเป็น นัดที่เหมือนตัดสินว่าใครจะได้อันดับหนึ่งของกลุ่มเลยนะ ในนัดหน้าต่อไปที่ต้องไปเยือนสเปนอ่ะ
ทั้งหมดแข่งแปดนัดเนาะเนี่ยนัดที่สี่แล้วนัดต่อนัดนี้ถ้าชนะก็จะเป็นห้าก็มีสิบห้าแต้มโอ้โหชิวๆเลยแบบร้อยล้ำเลยแหละ
แล้วนัดต่อไปไปเยือนสเปนคือเล่นแบบ คือเล่นไปรับเต็มตัวได้เลย เพราะ head to head เขาชนะสเปนมาได้แล้วหนึ่งนัดที่เล่นในบ้านของ
อืม
แล้วก็นัดนี้จำเป็นต้องชนะเพื่อที่จะเก็บชัยตุนไว้ สิบห้า คะแนนเพื่อจะรักษาจ่าฝูงต่อไป แล้วก็คิดว่า เพื่อรักษาโอกาสในการเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายด้วย คิดว่าสกอตแลนด์มีสกอร์มาฝากแฟนๆครับ สองลูกครับ
แม็กทอมยิงไหมนัดนี้
ก็ไม่แน่นะ จังหวะดุนๆเข้าไปลูกบุกๆเตะมุมเตะมุมอย่างเงี้ยลูกฉลองฉลับมันเข้าทางคัดพุ่งเข้าไม่แน่นะ ผมก็ว่ายิง ใครว่าไม่ยิงคอมเมนต์มา ใครว่าไม่ยิงคอมเมนต์มา อ่า เดี๋ยวผมเปิดมีรางวัลแจกกันนะฮะ โอ้โห
อ่ะ โอเคไปคู่ต่อไปครับ
คู่ที่สามนะครับ เป็นฟุตบอลยูโรเหมือนกันเช่นเดิมนะครับ เป็นฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกครับ ตุรกีนะครับ เปิดสนามอัตตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมพบกับอาร์เมเนียนะครับ ราคาแฮนดิแคปตอนนี้อยู่ที่เจ้าบ้านต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับ สูงต่ำราคาอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับ ราคาพูเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสองหก ทีมเยือนชนะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปดศูนย์ และอัตราเสมออยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับ
สำหรับตารางคะแนนนะครับตุรกีนี่ก็ยังคงเป็นที่หนึ่งของสายนะครับก็แข่งไปแล้วสี่นัดชนะไปสามแพ้ไปหนึ่งได้เจ็ดลูกนะครับเสียไปหนึ่ง ห้ามีเก้าคะแนนส่วนอัลเมเนียนะครับอันดับที่สองแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสองแพ้ไปหนึ่งได้เจ็ดเสียห้ามีหกคะแนนโอ้โหตารางคะแนนถือว่าสูสีเลยนะแล้วก็ยิงได้เท่ากันเสียเท่ากันแต่ว่าอาร์เมเนียเนี่ยแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับ ไปดูผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับ ตุรกีนี่เจ้าบ้านนะครับนัดล่าสุดชนะเวลในบ้านไปได้สองประตูต่อศูนย์โดยผลงานสิบนัดฟอร์มดูเอาเรื่องนะครับชนะไปถึงเจ็ดแพ้ไปสองทำกำไรได้สี่จากสิบครั้งและก็สูงหกต่ำสี่นะครับและผลงานการเป็นเจ้าบ้านของพวกเขานะครับของตุรกีไม่ขี้เหร่นะครับโดยทำเงินไปห้าครั้งสูงหกต่ำสี่เช่นกันนะครับส่วนทีมเยือนนะครับอาร์เมเนียอาร์เมเนียเนี่ยนัดล่าสุดชนะลัตเวียมาได้ สองหนึ่ง แล้วก็สิบนัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไปถึงหกชนะไปสองแล้วก็ทำเงินไปห้าเสียไปห้าแต่สูงนี่นะครับสูงเก้าเลยสูงเก้าต่ำหนึ่ง <laughs> ยิงอะไรกันวะ
โอ้โหยังยังโหดอ่ะ
ยิงกันโหดจัดอะ แล้วก็ผลงานกันเป็นทีมอะไรนะ
เออพร้อม พร้อมยิงได้แล้วก็พร้อมเสียโดนพร้อมโดนตลอดอ่ะ
ใช่ ใช่ แล้วก็ผลงานการเป็นทีมเยือนสิบนัดนะครับบรรลัยไม่แพ้กันนะครับโดยแพ้ไปเจ็ดชนะหนึ่งทำกำไรไปสี่เสียหกแต่ก็สูงหกต่ำสี่นะครับโดยนัดล่าสุดทำกำไรนะครับแล้วก็สูงด้วยครับ
ไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังราคา หนึ่งจุดห้า นะครับ นะครับ ย้อนหลังนะครับตุรกีครับทำกำไรไปสามเสียสองอาร์เมเนียทำกำไรสองเสียสามสลับกันไปสลับกันมาครับสำหรับราคา หนึ่งจุดห้า คู่นี้นะครับ ส่วนอัตราสูงต่ำนะครับ สองจุดเจ็ดห้า ตุรกีนี่สูงรวดนะครับทั้งห้านัดเลย ส่วนอาร์เมเนียก็สูงสี่ต่ำหนึ่งนะครับ ผลงานนัดต่อไปครับ ตุรกีจะไปเยือนญี่ปุ่นในบอลกระชับมิตรนะครับ ส่วนอาร์เมเนียยังเตะยูโรคัดเลือกอยู่ครับ เปิดเปิดบ้านเจอกับของหนักอีกเช่นเดิมครับ โครเอเชียครับ ไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านนะครับ อาร์เมเนียผลงาน ห้า เกมหลังสุด ไปดู head to head ของทั้งสองทีมนะครับ ผลงานเจอกันมาทั้งหมดทั้ง สาม ครั้ง ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับ ตุรกีเก็บชัยรวดครับ ชนะ สองศูนย์ สองศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง นะครับ ไปดูสภาพความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ ตุรกีนะครับตัวผู้เล่นหลักๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮาคานอาคาโนกูนะครับ แล้วก็แซงโทซุนนี่ครับมิดฟิลด์แล้วก็กองกลางคู่กันในพร้อมลงเล่นทั้งคู่นะครับ ประตูนี่ก็เป็นประตูจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งเซ็นไปนะครับ ชื่ออะไรนะ
อะไรวะบายินเดีย
บายินเดียเออบายินเดียนี่ก็เป็นผู้เล่นตัวหลักที่พร้อมลงครับ
เออ
ตุรกีผลงานในบ้านนี่เชื่อใจได้นะครับ สนามของเขาอาตาเติร์กสเตเดียมนี่เป็นเป็นขุมนรกของทีมเยือนนะครับ ส่วนอาร์เมเนียผู้เล่นหลักๆ ก็ยังเป็นผู้เล่นในประเทศตัวเองซะส่วนใหญ่นะครับ
สรุปมาคิติยานไอเลิกเล่นทีมชาติยัง
เลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วมาคียานเลิกเล่นแล้ว
โอเค
เพิ่งประกาศเลิกเล่นไป
คู่นี้ว่าไง
อ่ะนัดนี้นะครับ เป็นฟุตบอลที่พร้อม เสียและก็พร้อมยิงทั้งคู่แล้วครับ แล้วก็สถิติต่างๆกับเรทต่างๆ คู่นี้สกอร์ชี้ชัดน่าจะไปที่ราคาสูงครับ
อืม
คู่นี้น่าจะยิงกันเยอะ
แดงเถือกเลยเนี่ย
เปอร์เซ็นต์สูงเลยทีเดียว ใช่ มีเปอร์เซ็นต์สูงทีเดียวแล้ว ตุรกีเล่นในบ้านมาเขาไม่ยอมอะไรอยู่แล้ว เขาเปิดเกมรุกใส่อยู่แล้วครับ ตุรกีแล้วก็ ยิ่งกองเชียร์ยิ่งปลุกเร้ายิ่งระดมยิ่งบุกยิ่งบุกยิ่งบุกเข้าไปอีก พอนำแล้วก็ยิ่งบุกยิ่งบุกผมคิดว่าคู่นี้สกอร์สูงสามเม็ดมีแน่นอนครับ ให้อยู่สกอร์สูงได้เลยครับ คู่นี้คิดว่าน่าจะเต็งด้วยครับแค่ดูสกอร์สูงตุรกีคิดว่าผมเต็งด้วยครับ
โอเคครับไปกันที่คู่ต่อไป
ไปกันต่อที่คู่ที่สี่นะครับ เป็นคู่สุดท้ายของฟุตบอลยูโรนะครับ ที่เราเลือกมา เป็นฟุตบอลยูโรนะครับ สโลวาเกียเปิดบ้านพบกับโปรตุเกสนะครับ ราคาตอนนี้โปรตุเกสบุกมาต่อที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า นะครับ สูงต่ำอยู่ที่ราคา สองจุดห้า อัตราราคาพูเจ้าบ้านชนะอยู่ที่ราคา หกจุดแปดศูนย์ ทีมเยือนชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า และอัตราเสมออยู่ที่ สี่จุดสามศูนย์ นะครับ
ไปดูตารางคะแนนกันนะครับโปรเกตนะครับอันดับหนึ่ง สี่นัดชนะสี่นัดรวดนะครับยิงได้สิบสี่ลูกยังไม่เสียประตูเลยสักลูกนะครับมีสิบสองคะแนนส่วนสโลวาเกียครับทีมอันดับที่สองนะครับสี่นัดชนะไปสามเสมอไปหนึ่งได้ห้าเสียหนึ่ง มีสิบแต้มนะครับโอ้โหถือว่าเป็นที่หนึ่งที่สองมาเจอกันเองแต่ว่าสโลวาเกียเนี่ยค่อนข้างจะยิงได้น้อยนะครับไปดูผลงานของทั้งสองทีมนะครับสโลวาเกียนะครับเจ้าบ้าน นัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปชนะลิกเตนสไตน์มา หนึ่งศูนย์ นะครับโดยผลงานสิบนัดรวมทุกรายการของพวกเขาเนี่ยชนะสี่เสมอสี่แพ้สองทำกำไรไปสี่เจ้าหนึ่งเสียไปห้านะครับสูงสี่ต่ำหกผลงานนัดล่าสุดก็ไม่กำไรนะครับ ส่วนการเป็นเจ้าบ้านของสโลวาเกียนะครับเก้านัดหลังชนะสองเสมอสี่แพ้สามทำกำไรได้เพียงสองเจ้าหนึ่งแล้วก็เสียไปถึง หก สูง สอง ต่ำเจ็ด นะครับสถิติเล่นในบ้านไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่นะครับส่วนมากจะต่ำด้วยใครชอบต่ำนี่น่าจะตามสโลวาเกียนะครับส่วนทีมเยือนจากโปรเกตนะครับผลงานนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเฉือนหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากพี่โดคนเดิมนะครับ ซี อาร์ เซเว่น นะครับผลงานสิบนัดล่าสุดของพวกเขาลงเล่นชนะไปแปดเสมอสองแพ้เสมอศูนย์แพ้ไปสองนะครับถือว่าผลงานดีๆนะครับโดยทำกำไรไปหกนัดเจ้าหนึ่งเสียสามนะครับสูงห้าเจ้าหนึ่งต่ำสี่ผลงานสูงต่ำก็เกือบ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับไปดูผลงานการเล่นทีมเยือนของโปเกตนะครับเล่นเยือนแปดนัดล่าสุดชนะสามเสมอสองแพ้สามนะครับทำกำไรไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้สี่สูงสามต่ำห้าครับสถิติเล่นทีมเยือนของโปเกตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแถมเวลาเยือนส่วนมากจะออกต่ำครับ
ไปดูราคาแฮนดิแคปย้อนหลังครับ ราคา หนึ่งจุดสองห้า นะครับ สโลวาเกียสถิติไม่มีนะครับ ส่วนโปรตุเกสพวกเขาเล่นราคา หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ทำกำไรไป สอง นัด เสีย สาม นัด สูงต่ำ สองจุดห้า สโลวาเกียต่ำ สี่ สูง หนึ่ง โปรตุเกสสูง สาม ต่ำ สอง นะครับ สำหรับราคา สองจุดห้า โห สโลวาเกียนี่เป็นทีมที่เล่นบอลต่ำและเสียประตูยากจริงๆนะครับ ผลงานนัดต่อไปของสโลวาเกียจะเล่นในบ้านอีกนัดครับเจอกับลิกเตนสไตน์นะครับ ส่วนโปรตุเกสจะเล่นในบ้านเหมือนกันนะเจอกับลักเซมเบิร์กนะครับ ผลงาน head to head เจอกันมาทั้งหมด สอง ครั้งเจ้าบ้านเสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง ครั้งนะครับ
โอ้แต่เจอกันล่าสุดก็นู่นนะ สองพันห้า นานมากเลย
โอ้ย้อนกลับไปหลายปีทีเดียว
เออสิบกว่าปี
ไปดูไปดูสภาพความพร้อมสโลวาเกียครับ ถือว่าไม่มีผู้เล่นรายใดจะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนครับ เทรนเนอร์ฟรานเชสโกคาโซนาเนี่ยเทรนเนอร์ชาวอิตาเลียนนะครับ สามารถคุมผู้เล่นชุดดีสุด พร้อมลงสนามทั้งมิลานสคิเนียกองกลางตัวเก่งนะครับ กองหลังตัวเก่งจากปารีสกองกลางตัวเก่งจากนาโปลีอย่างโรบัตก้าขับเครื่องในกลางคู่กับดูด้าและคุกก้าครับ ส่วนกองหน้าฝากความหวังไว้กับโรเบิร์ตโบเซนิกนะครับ สภาพความพร้อมถือว่าสมบูรณ์ ฝั่งผู้มาเยือนโปรตุเกสครับของเทรนเนอร์โรเบโตมาร์ติเนสสามารถจัดผู้เล่นได้อย่างเต็มอัตราศึกนะครับ ผู้เล่นเกมรุกหลายคนก็มีผลงานดีกับสโมสโมสรต้นสังกัดครับ ผู้เล่นที่เรียกมาก็มีคริสเตียโนโรนัลโด เลอัลเบโดซิวา บูโน่เฟรนเดส ส่วนตัวอื่นถือว่าพร้อมเลยทีเดียวนะครับ
ตัวจริงไหมพี่โดตัวจริงไหมคิดว่า
น่าจะลงนะ เพราะว่าเล่นในลีกซาอุนี่ลงตัวจริงทุกนัดนะ แล้วก็ลงครบทุก เก้าสิบ นาที โดยไม่มีการเปลี่ยนตัวออกเลย
ยิงด้วยเนี่ย
แล้วเป็นกัปตันทีมด้วย แล้วยิงทุกเกือบทุกนัด แล้วทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ด้วยช่วงนี้ฟอร์ม้ถือว่า
โอ ฟอร์มดี
โหดโหดลงตัวเลยทีเดียว โหดเลยทีเดียว
เนี่ยแต่ดูในนี่นะชอบคู่กลางของโปเกตนะบูโน่เฟอร์นันเดสกับปาลินญาเนี่ยจับคู่กันค่อนข้างดีแล้วก็แนวรุกสามตัวเนี่ยซิลบาโรนัลโดเลเอาเนี่ยโอ้โหน่ากลัวจัดอ่ะไปวิเคราะห์กัน
ใช่ ใช่ เอาไปที่เจ้าบ้านก่อนสโลวาเกียนะครับ ถ้าเล่นราคานี้พวกเขามักมีมีทำสกอ่าทำกำไรให้กับทุกทีมนะ ถ้าเล่นราคาเนี่ยเขามักมักมักที่จะอ่าสกอร์ออกจะต่ำนะ แล้วแล้วก็เสียประตูยากช่วงนี้ของสโลวาเกีย เพราะว่าเราเล่นในบ้านด้วยน่าจะเสียยากนิดนึง น่าจะเล่นเกมรับเต็มสูบแหละ เพราะว่าเจอกับโปรตุเกสนะครับ ส่วนโปรตุเกสก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามีดีที่เกมบุกน่าจะบุกแหลกอยู่แล้วสำหรับโปรตุเกสนะครับ แล้วก็แต้มตอนนี้โปรตุเกสนำมี สิบสอง แต้มชนะนัดนี้มี สิบห้า ส่วนสโลวาเกียอันดับสองอ๋อก็โดนลักเซมเบิร์ก คิดว่าคู่นี้น่าจะกอดคอเข้ารอบแหละ ทั้งโปรตุเกสและสโลวาเกียเนี่ย คิดว่าไม่น่ามีปัญหาแต่นัดนี้ อ่าความพร้อมของเกมแล้วก็เกมรุกคิดว่าโปรตุเกสน่ามีดีคว้าชัยได้นะครับโปรตุเกสคิดว่าน่าโปรตุเกสชนะได้ถ้าเล่นราคาลูกหนึ่งนี่
อืม
safe ๆนะครับแต่ถ้าวัดใจกันที่ราคา หนึ่งจุดสองห้า นะครับแต่ผมคิดว่าให้ถ้าเลือกได้ถ้ามีราคาหนึ่งลูกให้อยู่ราคาหนึ่งลูกนะครับต่อโปรตุเกสได้เลยนะครับ
อ่ะไปกันที่คู่สุดท้าย
เราข้ามไปตอนเช้าเลยนะ ใครโดนตอนไหนมานะมันมีบอลเช้าแก้ตัวนะอุรุกวัยนะครับเล่นฟุตบอลโลกโซนอเมริกาใต้รอบคัดเลือกนัดแรกนะครับเปิดบ้านพบกับชิลีนะครับเตะเวลาหกโมงตรงนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่เจ้าบ้านต่อที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับสูงต่ำราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับอัตราราคาพูลอยู่ที่เจ้าบ้านชนะอยู่ที่ หนึ่งจุดหกศูนย์ อัตราทีมเยือนชนะอยู่ที่ สี่จุดแปดห้า และอัตราเสมออยู่ที่ สามจุดห้าห้า ครับ
เราไปดูผลงานกันนะครับ ผลงานของทั้งสองทีม เจ้าบ้านอุรุกวัยผลงานล่าสุดนะครับ เตะฟุตบอลกระชับมิตร เอาชนะคิวบาไปแบบสบายๆนะครับ สองศูนย์ ส่วนผลงาน สิบ นัดหลังสุดของพวกเขานะครับ ชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ทำกำไรไป ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ สูง สาม ต่ำ เจ็ด นะครับ สถิติในบ้านทั้งหมด เจ็ด นัดล่าสุดของพวกเขานะครับ ชนะ ห้า เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทำกำไรไป สี่ เสีย สาม สูง สาม ต่ำ สี่ นะครับ สกอร์ต่ำมักทำกำไรให้อุรุกวัยนะครับ ไปดูของชิลีกันบ้างนะครับ ชิลีทีมเยือน ผลงานล่าสุดของพวกเขานะครับ บุกไปเสมอกับโบลิเวียมา ศูนย์ศูนย์ นะครับ ผลงาน สิบ นัดล่าสุด ชนะ สาม เสมอ สี่ แพ้ สาม ทำกำไร สอง เสมอ หนึ่ง เสีย เจ็ด สูง สาม ต่ำ เจ็ด นะครับ ผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับการลงทุนช่วงนี้ของชิลี สถิติในการเป็นทีมเยือนของชิลีนะครับ สิบ นัดในการเยือนชนะ สอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ ทำกำไรไป สาม เสมอ หนึ่ง เสีย หก แล้วก็สูง สี่ ต่ำ หก นะครับผลงาน สาม นัดในการไปเป็นทีมเยือนของชิลีนะครับ เสีย สอง เจ้า หนึ่ง แล้วก็ยิงประตูไม่ได้มา สาม นัดในการเป็นทีมเยือนครับ
Head to Head เจอกันมา สิบ ครั้งนะครับ เจ้าบ้านนะครับทำกำชนะไป หก เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ทำกำไรไป หก เสีย สี่ สูง ห้า ต่ำ ห้า แต่ผลงานเจอกันในบ้านอุรุกวัยนะครับ เจ้าบ้านชนะ สี่ เสมอ สาม ไม่เคยแพ้นะครับ ทำกำไรไปทั้งหมดทำและก็ทำกำไรไป สี่ เสีย สอง เสมอเสมอ หนึ่ง สูง ห้า ต่ำ สอง ครับผลงานล่าสุดเจอกันเป็นฟุตบอลโกปาอเมริกาอุรุกวัยเสมอชิลีไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ความพร้อมของเกมครับเจ้าบ้านนะครับหวังที่เก็บชัยประเดิมนะครับคัดบอลโลกนัดแรกนะครับเรียกตัวผู้เล่นมาครบครันนะทั้งเปเลสตี้ครับปีกจากแมนยูลูคัสตอเรล่าดาวินนูเยสที่กำลังโชว์ฟอร์มดีกับหงแดงนัดนี้จะน่าจะ จัดอาวุธหนักอาวุธเต็มมาหวังเก็บชัยประเดิมคัดบอลโลกนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับเรียกผู้เล่นตัวเก่าอะชิลีนะครับเรียกผู้เล่นเก่าอย่างอเล็กซิสซานเชสนะครับแล้วก็กองกลางตัวเก่าอย่างอาร์ตูโรวิลดกลับมาช่วยทีมสภาพความพร้อมก็ถือว่าเตรียมตัวมาดีเช่นกันนะครับ มันชิลีก็อยู่ในช่วงผลัดเปลี่ยนผู้เล่นนะผู้เล่นหลักๆตัวเก่านี่ก็ถือว่า
อืมตัว
รอผู้เล่นตัวใหม่ขึ้นมาทดแทน
เก่าก็แก่นี่ต่างกันนะ <laughs>
<laughs> มันนั้นน่ะคิดว่าแก่ด้วยเนี่ย
เออซันเชสก็หมดแล้ววีเดายิ่งหนักเลย
ส่วนอุรุกวัยผู้เล่นต่างๆขึ้นมาก็ถือว่าเยอะนะครับตัวดาวลุงดาวรุ่งช่วงนี้นะครับดาวินนูเยสก็ล่าฟอร์มดีคิดว่านัดนี้น่าจะมีสกอร์มาฝากนะครับเสียดายเบนตากูเบนตากูเจ็บไม่งั้นน่าจะมีโอกาสลงที่เจ็บจากสเปอร์ไม่สามารถมาเรียกติดทีมชุดนี้นะครับสำหรับ
อยาก แล้วก็อันนี้นะเปเลสตี้นี่ฟอร์มในฟอร์มในทีมชาติดีด้วยดีเลย
อุรุกวัย จังหวะโต้กลับนี่ขึ้นทางเปเนตี้จ่ายมาวิ่งฟุตแป๊บเดียวถึงหน้าประตูเลยนะ
โอ้โหกองหน้าระดับโลกอย่างนูนเยสไม่ต้องทำอะไรเลยไปรอยิงยิงไหมนัดนี้นูนเยสยิงไหม
ใช่ คิดว่ามีสกอร์นะที่น่าจะมีสกอร์
แกเขาเก่งเก่งนัดนึง แล้วก็ไม่เก่งห้านัดแล้วก็จะมาเก่งนัดนึงนะ
<laughs> มันเป็นแบบนี้แหละ
เออ เออนัดนิวคาสเซิลเนี่ยอย่างเก่งเลยนัดที่แล้วเจอไอในลีกเจออะไรนะวิลล่าเกือบทำประตูได้นะไม่ยิงไม่ใช่เหรอ
ได้แหละเขายิงยิงยิงไปเท่าไหร่ก็ถือว่าได้
อ่าโอเคอ่าได้ก็ได้ปะอ่ะ
คิดว่าคู่นี้ครับเป็นอุรุกวัยนะครับเล่นในบ้านด้วยบวกกับกระแสเสียงเชียร์นะครับคิดว่าหนึ่งลูกน่าจะเบียดชนะไปได้ครับก็อันนี้สรุปง่ายๆครับคู่นี้อุรุกวัยนะครับให้ต่อเจ้าบ้านไปได้เลยนะครับคิดว่าฟุตบอลคู่อุรุกวัยนี้จะเป็นฟุตบอลที่น่าเต็งอีกหนึ่งคู่นะครับเราไปสรุปทีเด็ดกันทั้งหมดที่ห้าตัวที่เราให้ไปนะครับ คู่แรกนะครับให้ต่อไปที่สเปนนะครับราคา หนึ่งจุดห้า นะครับที่น่าต่อคู่ที่สองนะครับ ต่อสกอตแลนด์นะครับไปที่ราคา หนึ่งจุดห้า คู่ที่สามนะครับที่เราเลือกไว้เป็นฟุตบอลหน้ายิงเยอะครับตุรกีนะครับคู่นี้ สองจุดเจ็ดห้า และกลายเป็นฟุตบอลที่คิดว่าน่าจะเต็งไว้ด้วยสำหรับผมนะครับสูงตุรกีนะครับ คู่ที่สี่นะครับเราให้ ไปต่อที่โปรตุเกสนะครับราคา หนึ่งจุดสองห้า แต่ถ้าให้เล่น safe safe เลือกราคาหนึ่งลูกนะครับ ส่วนคู่ที่ห้านะครับเรา ต่ออุรุกวัยที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะเป็นฟุตบอลที่เราคิดว่าน่าจะเต็งอีกหนึ่งคู่นะครับวันนี้นะครับถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจนะครับกดแชร์ไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ มีคอมเมนต์อะไรก็พิมพ์คอมเมนต์กันมาคุยกันได้นะครับใครชอบตัวทีเด็ดตัวไหนหรือว่าอยากส่วนตัวไหนก็พิมพ์ทีเด็ดพิมพ์มาได้เลยนะครับที่คอมเมนต์นะครับอย่าอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับกับช่องจิ๊กโก๋กาบอลเดี๋ยวพรุ่งนี้มาพบกันใหม่ครับกับการบทวิเคราะห์วิจารณ์ดีๆจากช่องจิ๊กโก๋กาบอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ